PEA ชวนรู้ คุณผู้ชมครับ นอกจากความรับผิดชอบในการให้บริการด้านกระแสไฟฟ้าแก่สังคมไทยในพื้นที่ เจ็ดสิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศแล้ว PEA ยังเกิดโครงการนำร่องต้นแบบจากการเลือกใช้หลอดไฟแบบ แอล อี ดี ซึ่งนำมาติดตั้งณสำนักงาน PEA กว่า เก้าร้อย แห่งทั่วประเทศ รวม สองแสน หลอด PEA ได้นำร่องเปลี่ยนหลอดไฟภายในอาคารสำนักงานใหญ่ มาเป็นหลอดประหยัดพลังงาน แอล อี ดี ขนาด ยี่สิบสาม วัตต์ จำนวน ห้าพัน หลอด เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ภายใต้โครงการ Green Office โครงการดังกล่าวสามารถที่จะลดปริมาณการใช้ไฟฟ้าเพื่อความส่องสว่างได้มากกว่าเดิมถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะสามารถช่วยลดการใช้พลังงานได้ถึง แปดจุดแปด ล้านหน่วยต่อปี นับได้ว่าเป็นโครงการนำร่องต้นแบบที่ช่วยลดการใช้ปริมาณไฟฟ้าได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ด้วยความปรารถนาดีจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค